はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมกลับสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวม Oxygen นะครับ เย่ไม่ได้เล่นเกมนี้กันมานานเหลือเกินนะครับ รู้สึกว่าน่าจะสักครึ่งปีได้แล้วเมื่อหลังจากที่ผมเลิกเล่นในเรื่องของตัว ดี แอล ซี Space Out ไปนะครับ ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยก็มีคนมาถามหาเกมนี้กันเยอะมาก ก็ขอตอบรับความรู้สึกนั้นหน่อยโดยการกลับมาเล่นเกมนี้กันอีกครั้งนึงนะครับ แต่ว่าจะยังไม่กลับไปเล่นตัว ดี แอล ซี Space Out นะ เนื่องจากว่าตั้งแต่ผมเลิกเล่นไปนะครับ มันก็มีการอัปเดต patch มาแบบถี่กันมากๆเลยนะจนรู้สึกว่าเอออยากจะให้มันเยอะกว่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นทีเดียวเลยกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับในซีรีส์ในครั้งนี้ ผมจะกลับมาเล่นแบบปกติที่เป็นตัว Oxygen Not Included นะครับ ซึ่งสำหรับเป้าหมายในการเล่นครั้งนี้เนี่ย ผมจะขอเล่นแบบว่าเก็บ achievement ให้ครบทุกตัวนะครับ คือบอกไว้ก่อนเลยตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ย ยังไม่สามารถเก็บ achievement ได้ครบทุกตัวเลยนะ ในครั้งนี้ก็เลยอยากจะมา challenge ตัวเองโดยการเก็บ achievement ทั้งหมดของตัวเกมนี้ให้ได้นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการกดเริ่มเกมใหม่กันเลย แล้วก็เลือกเป็นอ่าเป็นโหมดต้องรอดก็คือเป็นโหมด survival นะครับ แล้วก็ทีนี้ดาวแบบตามปกติแบบไม่รวม mod นะ มันจะเป็นทั้งหมด เก้า ดวงกันด้วยกันใช่ไหมซึ่งผมก็เคยได้ไปแล้วทั้งหมด สี่ ดวงก็คือจะมีตัวดาวเทอร่าดาวเริ่มต้น จะมีดาวลาวดาวแห่งความเย็น จะมีดาวอาโบเลีย แล้วก็มีดาววอลเคเนียด้วย คือสี่ดวงเนี่ยเคยเล่นกันไปแล้ว แล้วก็อีก ห้า ดวงที่เหลือเนี่ยยังไม่เคยเล่นกันเลยนะครับ ซึ่งสำหรับในครั้งนี้เนี่ยผมจะขอทำการเก็บ achievement ให้ครบทุกตัว ก็เลยอยากจะเล่นดาวที่มันไม่ได้ยากจนเกินไปจะดีกว่านะครับ ก็เลยขอเลือกเป็นดาวตรงนี้นะ ก็คือจะเป็นดาวระดับที่สองนะครับ กับดาวที่มีชื่อว่า Oceania ซึ่งดาว Oceania นะครับลักษณะพิเศษของมันเนี่ยก็คือมันจะมีน้ำเกลือที่อยู่ค่อนข้างจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องของตัวน้ำเกลือกันให้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราขอเลือกดาวตรงนี้มานะ แล้วก็จะเลือกอ่ารหัสเป็นอะไรดีเนาะอ่าทำการกดสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกัน สุ่มไปเรื่อยๆ เอาอะไรดีอ่าสุ่ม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 อ่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก็คืออันนี้นะครับ มันจะมีอะไรบ้างเนี่ย ลักษณะพิเศษก็คือจะมีเป็น Geode เหรออ่าว่า Geode ใช่ไหม Geode นะครับ มันบอกว่ามีโพรง Geode ขนาดใหญ่ที่บรรจุทรัพยากรหายากไว้ กระจายตัวอยู่ในดาวนี้ แล้วแกดึงเนี่ยจะเป็น Geo Active หรือเปล่า มีโอกาสพบบ่อไกเซอร์ ปล่องไกเซอร์ แล้วก็ภูเขาไฟในดาวดวงนี้มากกว่าปกติ โอ้ ถ้าเจอภูเขาไฟนี่บอกเลยว่ารับรองสนุกกันแน่นอนนะครับ โอเคแล้วไม่ต้องเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยโอเค ทำการเลือกดูหรือประชากรของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะขอใช้หลักสูตรเดิมเลยนะ ก็คือคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสายการขุด คนหนึ่งก็จะเป็นสายการวิจัย แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยในครั้งนี้ผมขอเลือกเป็นการเลี้ยงสัตว์หรือก็คือสายปศุสัตว์กันละกันนะครับ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลทีนึงว่าทำไมถึงต้องเลือกสายนี้มา แล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นสามคนนี้ ก็จะมีเป็นสติงกี้ที่เป็นในเรื่องของสายการขุด ข้อดีคือจะเป็นในเรื่องของนักชิม แล้วก็จะมีข้อเสียที่จะเป็นการอาทำการแพทย์ลดลงนะครับ คนที่สองเนี่ยจะเป็นเนล เนลจะเป็นสายการวิจัย ข้อดีคือจะมีเรื่องของลิ้นจระเข้ก็คือจะเวลากินอาหารเนี่ยก็จะมีการบวกมาได้มากขึ้น แล้วก็เรื่องของข้อเสียก็คือจะไม่สามารถทำอาหารได้นะครับ แต่ว่านี้ก็ให้คนอื่นทำได้อยู่แล้วละเนอะล่ะแล้วก็คนที่สามนะครับมีมาจะเป็นเรื่องของสายการเลี้ยงสัตว์ ข้อดีก็คือจะมีเรื่องของการเกษตรที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ข้อเสียก็คือจะไม่สามารถทำการรักษาได้นะครับ นี่คือประชากรของเราสามคนแรกที่จะได้เข้ามาในอาณานิคมแห่งนี้ แล้วชื่ออาณานิคมล่ะ ชื่ออาณานิคมเอาอะไรไปได้ดี อ่า hello <laughs> hello เอ่อเขียนไงดี hello I'm back <laughs> hello I'm back ก็คือ อ่ะสวัสดี ผมกลับมาแล้ว โอเคทำการออกลุยได้เลย อ่า ประชากรของเรา สาม คนได้เข้ามาแล้วนะครับ เตรียมตัวบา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 อะไรก็กันไปก็เริ่มต้นกันเหมือนเดิมเลยนะ โอเค แล้วก็ทำการ stop เกมก่อน แล้วทีนี้มันเล่นไงอ่ะ <laughs> ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากครับจนผมรู้สึกว่าลืมปุ่มไปเยอะเหมือนกันนะ ไหนดูซิการขุดก็คือปุ่ม G โอเค จากนั้นก็คลิกขวายกเลิก อ่ะแล้วก็ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป้าหมายหลักจากการกลับมาเล่นในครั้งนี้ก่อนกันละกันนะ ก็คือมาดูที่ตัว pitting pot หรือก็คือประตูเริ่มต้นของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับอะไรดี ภาพรวมอาณานิคม อ่ะ แล้วก็ตรงภาพรวมอาณานิคมนะครับด้านขวาเนี่ย มันจะมีเรื่องของรางวัลความสำเร็จหรือก็คือเป็น achievement อยู่ด้วย ซึ่งเกมนี้นะครับ มันจะมี achievement ตามนี้เลยนะ ก็คือมันจะมีการบอกได้ว่า achievement ตัวเนี้ยมันมีอาเงื่อนไขอะไร ซึ่งนี้ก็อาจจะมีการแปลไทยมาบ้างนิดหน่อยจากการที่มีการใช้ในเรื่องของตัว mod แปลไทยมานะครับ บางทีก็อาจจะมีการแปลแปลกๆ หรือไม่ก็อาจจะมีการแปลผิดก็ได้ เดี๋ยวก็จะพยายามอาทำความเข้าใจแล้วก็ทำการสรุปกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมเลือกคนหนึ่งที่แบบบีมาที่เป็นสายปศุสัตว์มาเนี่ย นั่นก็เพราะว่ามันจะมี achievement ตัวหนึ่งที่เราต้องรีบทำนะครับ นั่นก็คือ achievement ตัวสัตว์กินเนื้ออันนี้ มันเป็น achievement ที่บอกว่าให้ดูมเนี่ยกินเนื้อให้ครบ สี่แสน แคลก่อนถึง cycle ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งตลอดเวลาที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมไม่สามารถทำได้เลยนะ เพราะว่ามันมีระยะเวลาจำกัดอยู่ด้วย คือตัวอื่นเนี่ยมันไม่มีระยะเวลาจำกัดอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันมีตัวแค่ตัวเดียวเลยที่แบบต้องมีการกินเนื้อเนี่ยให้ครบ สี่แสน แคลก่อนที่จะถึงวันที่ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการให้คนแบบสัตว์เลี้ยงสัตว์มาจะได้เร่งการเลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำการกินเนื้อได้นั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำการเลือกคนนี้มานะ อ่ะทีนี้กลับมาดูอันนี้ของเราก่อน ก่อนอื่นนะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้สำหรับมือใหม่ที่แบบเพิ่งมาดูด้วยกันละกันนะครับ เกมนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำการทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งปัจจัยเริ่มต้นก่อนอย่างอย่างเหมือนกับคนเราแล้วเนอะก็ต้องมีปัจจัยห้าใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็ต้องมีเรื่องของตัวที่นอน แล้วก็จะมีอาหาร แล้วก็เกมเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งคือต้องมีห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำคือสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ทำการเก็บเกี่ยวทรัพยากรก่อน ซึ่งตรงนี้มันจะมีเรื่องของหินทรายใช่ไหมเออใช่ เดี๋ยวขอดูเรื่องเกี่ยวกับออกซิเจนหน่อย ออกซิเจนอ่ะเกมนี้นะครับ ถ้าหากว่าออกซิเจนหมดเนี่ยรับรองว่ามีความชิบหายกันแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตรวจสอบเรื่องของออกซิเจน ไฟฟ้า อุณหภูมิงั้นเหรอ อืมอุณหภูมิตรงนี้ก็ถือว่าจ่ายไปแบบปกติกันอยู่ก็สามารถเล่นกันได้แบบง่ายๆกันเลยนะครับในเรื่องของสสารล่ะก็จะมีการแยกว่าอันนี้เป็นเรื่องของโลหะนะอันนี้เป็นแร่หินสารกรองของเสียบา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 อะไรก็กันไปแล้วก็มีอะไรอีกมีเรื่องของความสว่างระบบท่อบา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 ซึ่งนี้เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันทีนึงกันละกันแต่ตอนนี้ขอทำการขุดเอาทรัพยากรก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เห็นไหมตัวล่างซ้ายเนี่ยเราไม่สามารถกดอะไรเลยเนื่องจากว่าตอนนี้ไม่มีทรัพยากรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้คนของเราเนี่ยทำการขุดออกมาก็ขอขุดไปทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวายาวๆเลยไหมเอ่ออ่ะด้านขวายาวๆเลยโอเคแล้วก็ทำการอ่ะเริ่มเกมแล้วก็เล่นเกมกันสักนิดนึงนะครับโอ้ยข้อมูลมาบานเลยอ่ะปิดไปปิดไปปิดไปอันนี้ไม่ดูแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยเล่นกันมาแล้วเดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้ได้มากที่สุดกันแล้วกันเนอะอาจจะงั้นเราเมื่อเราได้ทรัพยากรมาแล้วใช่ไหมครับมันจะเป็นหินทรายแล้วก็ทีเนี้ยเราก็สามารถเริ่มทำการสร้างสิ่งก่อสร้างได้ซึ่งสำหรับปัจจัยแรกๆของเกมนี้นะครับก็คือมาบอกว่าเราต้องการเรื่องของตัวส้วมเห็นไหมมีการแจ้งเตือนว่ายังไม่ได้สร้างอุปกรณ์ผลิตออกซิเจนแล้วก็มีการบอกว่ายังไม่ได้สร้างส้วมด้วยซึ่งส้วมก็คือจะเป็นส้วมหลุมอันนี้นะครับซึ่งสำหรับการเล่นของผมในครั้งนี้เนี่ยเราจะวางส้วมยังไงดีอ่าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอาขวากันละกันก็ทำการขุดตรงเนี้ยตรงไปยาวๆกันได้เลยนะครับ อ่าทำการขุดไปขุดไปขุดไปแล้วก็ตอนนี้ทางด้านขวานะครับแหมเจอกันเร็วเหลือเกินนะตรงนี้ก็คือจะเป็นไบโอมที่มันจะมีเรื่องของตัวสลามนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อปอดสลามอยู่ด้วยซึ่งเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเหมือนกับเป็นไข้หวัดแล้วนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเผลอเข้าไปในโซนนี้กันแล้วกันนะครับถ้าหากว่าเรายังเตรียมตัวกันไม่พร้อมนะอ่ะทีนี้เรากลับมาดูเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสิ่งก่อสร้างของเราดีกว่าซึ่งตอนนี้นะครับเราต้องการอะไรบ้างต้องการเรื่องเกี่ยวกับตัวส้วมหลุมใช่ไหมแล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้งานแล้วนะครับสังเกตดีๆว่ามันจะมีข้อมูลบอกด้วยว่าถ้าหากเราใช้งานไปแล้วปุ๊บมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อโรคที่เป็นอาหารเป็นพิษเนี่ยถึง สองแสน ตัวต่อครั้งด้วยนะแสดงว่าเราต้องมีการล้างมือนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้าห้องน้ำเนี่ยก็อย่าลืมล้างมือกันด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มทำการวางตำแหน่งกันดีกว่าต้องวางตำแหน่งดีกว่าอืมก่อนอื่นนะครับเราต้องดูสิ่งนี้ก่อนมันจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการรักษาและมันจะมีเรื่องของตัวอ่างน้ำล้างมืออยู่ด้วยซึ่งเราก็ต้องทำการวางอ่างน้ำล้างมือเนี่ยเอาไว้ตรงบริเวณด้านหน้าของตัวห้องน้ำกันด้วยนะครับเวลาที่สารพันมีการเดินผ่านเนี่ยจะได้สามารถทำการล้างมือกันได้เราก็ขอทำการวางกันไปก่อนเลยสักสองอันก่อนกันละกันนะครับคือผมจะขอวางแบบเป็นอ่าคู่ๆไปเลยกันละกันเนอะก็คือถ้าหากว่าเราวางห้องน้ำเยอะขนาดไหนเนี่ยก็ต้องมีการวางในเรื่องของอ่างน้ำอ่างน้ำล้างมือเนี่ยที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมีการใช้งานอ่าตัวน้ำด้วยซึ่งถ้าหากว่ามาดูข้อมูลของตัวอ่างน้ำล้างมือเนี่ยมันจะมีการบอกว่าต้องการเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำใสเนี่ยห้ากิโลกรัมต่อครั้งด้วยซึ่งวิธีการได้รับน้ำมานะครับเราก็ต้องมาหาแหล่งน้ำแบบนี้นะเห็นไหมมันจะเป็นเรื่องของตัวน้ำใสเราก็สามารถเอามาใช้งานได้แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราต้องการเรื่องของตัวเครื่องที่จะเป็นการสูบน้ำขึ้นมาจะเป็นตัวปั๊มบรรจุขวดของเหลวนะครับเราก็ทำการวางเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะทำการวางไปก่อนก็แล้วกันดูซิว่าดูของเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปทำการสร้างได้ไหมนะครับเออแล้วก็อย่างหนึ่งคือเดี๋ยวผมขอ เร่งการสร้างตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ขอเร่งงานเป็นระดับเจ็ดเลย ก็คือตรงนี้จะสามารถเล่นระดับงานได้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นเลขที่น้อยเนี่ย มันคือจะไม่สำคัญนะ ถ้าหากเป็นเลขเยอะๆ ก็จะแปลว่ามันจะยิ่งสำคัญมาก อาสารพันของเราเนี่ย ก็จะสามารถเข้ามาทำงานได้ก่อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกำหนดในเรื่องของระดับความสำคัญกันด้วย โอ้ รู้สึกว่าเจ๊เตือนเยอะเหลือเกิน ไม่เอา ปิดป้าย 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 อ่า ตอนนี้อาราล้างมือก็ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่ามีไม่มีในเรื่องของน้ำใสนะ อาจจะงั้นนะครับเรามีสารพันอยู่สามคนใช่ไหมเริ่มต้นนี้ขอวางสักสองอันก่อนกันแล้วกันนะครับ เราก็มาดูที่ตัวส้วมหลุมนะ จากนั้นก็จะวางยังไงดี วางตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็สองอันกันแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอเร่งงานการสร้างนิดนึง โอเค ทำส้วมหลุมอันแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวส้วมหลุมเนี่ยมันต้องมีการใช้เรื่องของตัวดินเหมือนกันนะ เออเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งซิ มันจะเป็นเรื่องของท่อน้ำแล้วก็ส้วมหลุมนะครับ เห็นไหมครับว่ามันบอกต้องมีการใช้ดินเนี่ย สิบสาม กิโลกรัมต่อครั้งด้วย ซึ่งดินเราก็ทำการขุดตามพื้นมาอยู่แล้ว ก็สามารถให้สารพันเนี่ยเอามาใส่ได้เลยในทันทีนะครับ อาจากนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของตัวน้ำ อ่ะตอนนี้มีการสร้างเสร็จอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้มีมากก็การทำการแบ่งในเรื่องของน้ำเนี่ยเข้ามาที่ในเรื่องของตัวอ่างน้ำล้างมือนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เป็นการเก็บเรื่องของน้ำใส จะเห็นว่ามีสีฟ้าขึ้นมาแล้วก็คือเนี่ยพร้อมใช้งานกันแล้วนะครับ แล้วก็ทางขวาเนี่ยมันจะเป็นสีดำแบบไม่มีอะไรอยู่เลยใช่ไหมถ้าหากว่าเอามาใส่แล้วปุ๊บท่านอ่า ตอนนี้ก็มีการใส่น้ำใสเข้าไปก็คือสามารถใช้งานได้ทุกเมื่อเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีเรื่องของห้องน้ำเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้ปิดห้องนะ ซึ่งเรามาเริ่มทำการปิดห้อง อุ้ย <laughs> รู้สึกว่า อ่า ตอนนี้โลกจริงกำลังจะฝนตกนะครับ <laughs> อ่า เรามาก็เล็กๆกันต่อเถอะ เราก็ทำการวางในเรื่องของประตูกันหน่อยกันละกันนะครับ อันนี้จะเป็นประตูมุ้งลวดนะ เราก็ทำการวางไป แล้วก็ต้องมีการปิดห้องให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เออ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวเราจะต้องมีการเริ่มสร้างบันไดด้วย งั้นก็เริ่มกันเลยดีกว่า ทำการสร้างบันไดตรงกลางนี้เลยนะครับ ก็คือจะวางแบบเป็นแนวดิ่งเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือวางแนวขึ้นแนวลงแบบนี้ อ่ะ สารพันจ๋า ใครว่างงานเนี่ย เริ่มอ่ามาทำการก่อสร้างกันได้เลย แล้วก็เดี๋ยวต้องมีการขุดในเรื่องของตัวแร่เนี่ยมาใช้งานกันด้วยนะครับ เออ ลืมบอกไป อันนี้จะเป็นเรื่องของตัวแร่ทองแดงนะ แล้วก็เวลาที่ทำการสร้างประตูเนี่ยก็ต้องใช้เรื่องของตัวแร่เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำแบบเป็นกับเป็นชั้นสองกันแล้วกันเนอะ เริ่มทำการวางชั้นสองแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำการปิดพื้นยาวไปแบบนี้ เพราะว่าถ้าหากเราสามารถทำให้ตรงเนี้ยมันกลายเป็นห้องตามที่กำหนดได้ มันจะมีเรื่องของการบวกเรื่องของสเต็ปต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นห้องน้ำตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถทำให้มันกลายเป็นอะไรดี มันจะกลายเป็นเรื่องของตัวห้องน้ำระบบเปิดอัน เอ้ย ระบบเปิดอันนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีการบอกต้องเป็น อ่า ต้องมีส้วมอยู่ข้างในนี้นะ ต้องมีเรื่องของสถานีชำระล้าง ห้ามมีเครื่องจักรกล ขนาดเล็กสุดเนี่ย สิบสอง แล้วก็ใหญ่สุดเนี่ยได้สูงสุดทั้งหมด หกสิบสี่ ช่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มทำการปิดพื้นข้างบนนี้ อ่า ตรงนี้สารพันเดินไปไม่ได้ใช่ไหม เราก็ทำการขุดเจาะให้เรียบร้อยด้วย อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าจะเข้าสู่เวลาเย็นกันแล้วนะครับ เมื่อกี้แบบมีการแจ้งเตือนว่าตึ้งตองตั้งตองก็คือตอนนี้เข้าสู่ช่วงเวลาพักผ่อนกันแล้วนะครับ แล้วก็สารพัดของเราเนี่ยก็จะเริ่มไปใช้งานห้องน้ำใช่ไหม แล้วก็เมื่อใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับว่ามันจะมีการแจ้งเตือนว่าตอนเนี้ยมีในเรื่องของตัวเชื้อโรคมาด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเรามาดู overlay ที่เป็นเรื่องของตัวเชื้อโรคนี่ สีเหลืองนี้จะเป็นเรื่องของตัวเชื้อโรคอาหารเป็นพิษนะครับ แล้วก็ถากว่าเดินผ่านตรงอ่างน้ำล้างมือเนี่ย มันก็จะสามารถทำการอ่าล้างออกไปได้ แล้วก็ที่นี้ตัวสารพัดของเราก็จะไม่มีในเรื่องของตัวเชื้อโรคแล้วนะครับ โอเคเท่านี้เราก็สามารถแก้ไขในเรื่องของตัวเชื้อโรคได้แล้ว แล้วก็ถัดมาเนี่ยเราก็ต้องมีในเรื่องของตัวห้องนอนนะครับ ไหนดูซิ มันจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนนะ มันจะเป็นตัวเตียงแข็งอันนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีการออกแบบจุดที่เป็นในเรื่องของตัวห้องนอนด้วย เอาไปตรงไหนดีเนี่ย เอาเป็นชั้นสองตรงนี้กันละกันนะครับ เดี๋ยวให้สารพัดเนี่ยไปนอนพื้นกันไปก่อน <laughs> อันนี้น่าสงสารนิดนึงเพราะว่ามันต้องนอนพื้นในวันแรกๆนะครับ อ่ะเราก็ทำการวางพื้นแล้วก็ทำการสั่งขุดเจาะไป เข้าสู่วันที่สองแล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลาทำงานแล้วอ้าวสารพันทั้งหลายช่วยกันขยันขันแข็งหน่อยเร็วอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการวางจุดที่เป็นในเรื่องของห้องนอนกันนะ ก็ขอทำการทำตรงนี้เลยกันละกันนะครับ เราก็ทำการเหยียบประตูขึ้นมาแล้วก็ทำการวางด้วยนะครับ เพราะว่าอยากจะให้มันเป็นห้องเหมือนกันนะ โอเคทำการวางประตูตรงนี้ไว้ จากนั้นอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวส้วมโดนทับ <laughs> ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวทรายนะ ก็คือถ้าหากว่าทรายเนี่ยไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างมันก็จะถล่มลงมาแบบนี้ แล้วก็บางทีเนี่ยมันจะมาอุดอุดตันในเรื่องของสิ่งก่อสร้างของเราได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมทำการขุดเจาะกันด้วยนะครับอ่ะตรงนี้เราจะกลายเป็นห้องแล้วใช่ไหมเราก็เริ่มทำการวางตัวเตียงกันได้เลยนะครับเดี๋ยวดูซิมันจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนแล้วก็เป็นเตียงแขกนะครับเรามีสามคนใช่ไหมก็วางไปหนึ่ง สอง แล้วก็เดี๋ยววางสามต่อไปด้วย แล้วก็ตอนนี้เคลียร์ทางสักอย่างอ่าเมื่อทำการเคลียร์ทางแล้วนะครับ เราจะสามารถกลับใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ว่าถ้ามันปิดอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถใช้การได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดูในเรื่องของตัวทรายที่อาจจะถล่มลงมาด้วยนะ แล้วตอนนี้ห้องนี้ก็จะเริ่มทำการปิดแล้วนะครับ ไหนดูซิอ่าแล้วเมื่อทำการปิดแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนกับว่ามันจะกลายเป็น space ของห้องตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ถ้าหากเรามาดูเรื่องของตัว overlay ห้องอาจจะฮึบอ้าวทำไมห้องเป็นอย่างงี้อ่ะอ๋อโอเค เมื่อกี้มันยังไม่ทำการอ่า render ตรงนี้นะครับอ่ะตอนนี้มันก็จะกลายเป็นห้องที่แบบเป็นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำระบบเปิดแล้ว ก็คือมันจะมีเรื่องของการบวกของกำลังใจเนี่ยบวกหนึ่งถ้าหากว่าสภาพของเราเนี่ยมาใช้งานกันด้วยนะครับ คือเรื่องของขวัญกำลังใจเนี่ยมันจะเหมือนกับอ่าเป็นค่าที่ถ้าหากเรามีเยอะเนี่ยก็จะสามารถทำให้สารพัดของเรานั้นมีความสุขมากขึ้นได้นั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เตียงเสร็จแล้วสองเตียงใช่ไหมแล้วก็เตียงที่สามวางต่อไปเลย โอเค ทำการสร้างเตียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าได้รับอ่ารางวัลความสำเร็จใหม่ด้วยเหรอ เออไหนดูซิรางวัลความสำเร็จใหม่คืออะไรเอ่ย อ้าวนิ่ง อย่านิ่งสิ อ่า ที่สี่กับที่นอนนะครับมันบอกว่าจัดให้มีส้วมอย่างน้อยหนึ่งแห่งและให้ดูในอาณานิคมมีเตียงนอนครบทุกคน อ๋อ เมื่อกี้นี้ยังมีเตียงไม่ครบใช่ไหมก็เลยยังไม่มีการปลดล็อกมันออกมา แต่ตอนนี้ก็มีการวางเตียงเนี่ยครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยก็เลยมีการปลด achievement ออกมาแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้เมื่อเรามีเตียงแล้วมีห้องนอนแล้วใช่ไหมไหนดูซิ ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นห้องสีเขียวแล้วนะครับ มันจะเป็นห้องซุกหัวนอนที่จะมีการบวกเรื่องของขวัญกำลังใจเนี่ยบวกหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ โอเคทีนี้เมื่อเรามีห้องน้ำมีห้องนอนแล้ว ต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวออกซิเจน แต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีแร่นี้นะครับ มันคือตัวแร่ออกซิไดซ์ที่มันจะมีการปล่อยเรื่องของก๊าซออกซิเจนอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกนี้เนี่ยเรายังไม่จำเป็นต้องทำเรื่องของตัวจุดที่เป็นการผลิตออกซิเจนก็ได้ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นเรื่องของการวิจัยนะ การวิจัยงั้นหรอมาไหนดูซิก็คือจะเป็นเรื่องของสถานี แล้วก็จะเป็นสถานีวิจัยตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอ วางใกล้ๆกับประตูเลยก็แล้วกันนะ แล้วก็ตัวสถานีวิจัยนะครับ มันจะเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ในการวิจัยแล้วก็พัฒนากันต่อไปอีกขั้นหนึ่งได้ แต่จะเป็นต้องมีการวิจัยแล้วก็ใช้งานในเรื่องของไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวดูซิไฟฟ้าตอนแรกนะครับก็คือจะเป็นวงล้อปั่นไฟแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับเราก็ทำการวางใกล้ๆกันเอาไว้ แล้วก็ทำการวางแบตเตอรี่แบบเป็นตัวสำรองไฟไว้ด้วย แล้วก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟแบบนี้นะครับ เวลาเชื่อมต่อสายไฟเนี่ยต้องทำการเชื่อมต่อให้ทุกจุดด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค แล้วก็คนงานที่ว่างๆเนี่ยก็มาทำการขุดเจาะตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีการขยายถอของเราเนี่ยให้ไปแบบให้มันไปทุกที่เลยนะจะด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวจะไปกันให้ทุกที่เลยนะครับโอเคทำการก่อสร้างตัวสถานีวิจัยวงล้อปั่นไฟแล้วก็มีการปั่นในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปในตัวแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการวิจัยหน่อยซิอ่าและนี่ก็เป็นในเรื่องของการวิจัยของเกมนี้นะครับก็คือเวลาที่เราทำการปลดล็อกสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องไปทำการวิจัยกันอยู่ด้วยซึ่งสำหรับในช่วงแรกนี้นะครับเราจะวิจัยอะไรก่อนดีวิจัยเรื่องของอาหารดีไหมหรือว่าจะวิจัยเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีเรื่องของท่อน้ำมีเรื่องของท่ออากาศบลาบลาอะไรก็กันไปเพราะฉะนั้นในตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ขอเริ่มต้นที่อาหารการกินก่อนกันละกันนะครับก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งนี้เลยมันจะเป็นเรื่องของการเพาะปลูกพื้นฐานนะครับจะมีการได้รับเรื่องของถาดสาหร่ายที่สามารถใช้ในการผลิตออกซิเจนได้ด้วยแล้วก็จะมีเรื่องของกระบะเพาะปลูกเอยกล่องเก็บอาหารแล้วก็จะมีเรื่องของตัวกองหมักขยะกันด้วยนะครับอาทีนี้เราก็มาเหมือนเดิมก่อนจากนั้นเรามาดูเรื่องของระดับงานดีกว่านะครับก็คือจะเป็นปุ่มข้างบนนี้นะซึ่งทีนี้นะครับเราจะสามารถทำการกำหนดได้ว่าให้สารพันของเราเนี่ยทำในเรื่องของเรื่องใดแบบเป็นงานหลักก่อนอย่างเช่นอันนี้นะครับสติงกี้เนี่ยเป็นในเรื่องของสายการขุดใช่ไหมแล้วก็เน้นไปที่ในเรื่องของการขุดเนี่ยเป็นหลักเลยก็แล้วกันส่วนเนลนะครับจะเป็นเรื่องการวิจัยก็ได้ระดับสูงสุดใช่ไหมแล้วก็ผมไม่อยากจะให้คนที่มาใหม่แล้วก็คนอื่นเนี่ยมายุ่งอยู่กับการวิจัยเลยนะเพราะว่าถ้าหากคนอื่นเขามายุ่งการวิจัยเนี่ยบางทีอาจจะวิจัยได้ช้าก็ได้เพราะฉะนั้นก็ทำการกดคลิกขวาเพื่อทำการปิดการทำงานเนี่ยไม่ให้สารพันเนี่ยมายุ่งเรื่องของการวิจัยนั่นเองนะครับทำการปิดไปแล้วก็ตรงนี้ก็ทำการปิดไปด้วยส่วนมีมาก็จะได้เรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วก็จะมีเรื่องของการเพาะปลูกที่เป็นทางผ่านกันด้วยนะครับก็คือมันเป็นทางผ่านเรื่องของตัว skill นะแล้วก็มาดูหัวข้อที่เป็น skill ตรงนี้ อ่าเราจะเห็นนะครับว่าอันนี้คือแผง skill ของเกมนี้นะครับก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับการขุดการก่อสร้างการเพาะปลูกการทำอาหารการตกแต่งการวิจัยส่งของการช่างรักษาการหลักฐานเออเยอะ <laughs> อ่าซึ่งตอนนี้นะครับเราต้องลองให้สารพันเนี่ยมีการเก็บในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี คือเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเก็บในเรื่องของเลเวลเลยนะก็คือถ้าหากว่าตรงเนี้ยมันเต็มขึ้นมาหนึ่งหลอดแล้วปุ๊บมันจะมีการรับแต้ม skill มาแต้ม skill เนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ในการเรียนรู้ได้นะครับอ่าตอนนี้ยังไม่มีแต้ม skill เลยก็ปล่อยไปก่อนกันละกันแล้วก็ตอนนี้เราแค่ลองให้สารพันของเรานะครับมาทำการอ่าวิจัยกันต่อนะอาจจะฮึบเดี๋ยวทรายตก ตรงนี้มีการสั่งขุดข้างบนนะครับก็เลยทำให้มีทรายตกลงมาแล้วเนอะไหนดูซิ วิจัยยัง อ่ะตอนนี้ก็มีการใส่ดินเข้ามาที่ตัวตัววิจัยนะครับเพราะว่าตัวสถานีวิจัยเนี่ยก็มีการบอกเหมือนกันว่าต้องใช้เรื่องของตัว ดิน ห้าสิบ กิโลกรัม แล้วก็ต้องใช้ไฟฟ้าเนี่ย หกสิบ วัตต์ในการใช้งานด้วยนั่นเองนะครับ อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้มีการบอกว่าคนว่างงานงั้นเหรอ งั้นเราก็เริ่มไปขุดชั้นต่อๆไปกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งการเล่นของผมเนี่ย ผมจะขอวางชั้นหนึ่งเนี่ยสูงสี่บล็อกนะ สูงสี่วางพื้น สูงสี่วางพื้น แล้วก็วางอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็วางดักไว้ก่อนก็แล้วกันห่างสี่นะ วางหนึ่ง เว้นสี่วางหนึ่ง เว้นสี่วางหนึ่ง แล้วก็ทำการขุดเจาะไปยาวๆได้เลย อ่าเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนแล้วนะครับ และตอนนี้สารพัดของเราทั้งสามคนเนี่ยก็เริ่มกลับมาที่ในเรื่องของตัวห้องนอน แล้วก็มีเตียงแข็งเนี่ยรองรับการนอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมที่วันแรกเนี่ยเป็นการนอนพื้นนะ ตอนนี้ก็สามารถนอนเตียงได้อย่างสบายๆกันแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีการเพิ่มค่าความสุขความสบายเข้าไปเนี่ยสารพัดก็จะมีความสุขที่มากขึ้น แล้วก็สามารถทำงานได้ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่วันที่สามกันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิ แล้วก็การวิจัยของเราเป็นไงบ้างการวิจัยนะครับเราก็สามารถมาเช็คได้นะว่าตอนนี้ทำการวิจัยไปถึงระดับไหนแล้ว อย่างเช่นอันเนี้ยมันบอกว่าต้องการวิจัยให้ได้อาทับสิบห้า ตอนนี้ก็ทำการวิจัยขั้นต้นไปแล้วสามขั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการรอให้สารพัดเนี่ยมาใช้งานกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็อีกสองคนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็จะค่อยๆทำการขุดเจาะขยายพื้นที่กันไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องเตรียมสำหรับจุดที่เป็นการทำในเรื่องของอาหาร แต่ว่าอาหารเนี่ยผมจะขอรอจนกว่าการวิจัยจะเสร็จก็แล้วกันนะครับ โอเค ทำการวิจัยเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไหนดูซิ ตอนนี้เราก็สามารถทำการสร้างสี่อย่างนี้ได้แล้วนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของถาดสาหร่าย กระบะเพาะปลูก กล่องอาหารฉุกเฉิน แล้วก็จะมีเรื่องของกองขยะด้วย แล้วก็ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้อาสารพัดของเราเนี่ยทำการวิจัยต่อไปเลยกันแล้วกันนะ วิจัยอะไรดีอ่าเอาเป็นวิจัยเรื่องของตัวคอมพิวเตอร์กันเลยกันละกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับว่าการวิจัยของเราเนี่ยมันจะมีแถบที่วิจัยเนี่ยเป็นสีอื่นอยู่ด้วย คือสีฟ้าเนี่ยเราสามารถทำการวิจัยจากตัวโต๊ะเมื่อกี้นี้ได้ แต่ว่าถ้าหากเป็นสีต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงนะ ซึ่งสีม่วงเนี่ยต้องทำการวิจัยผ่านตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ก็ทำการสั่งวิจัยรอไว้เลยกันละกันนะอ่ะทีนี้กลับตำแหน่งเดิม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอดูเรื่องของอาหารกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูซิอ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้มีการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับกระบะเพาะปลูก แล้วก็มีเรื่องของกล่องอาหารฉุกเฉินด้วยนะครับ ก็จะขอวางเรื่องเกี่ยวกับกระบะเพาะปลูกก่อนกันละกันนะ กระบะเพาะปลูกงั้นเหรออ่าวางเป็นชั้นที่อยู่ข้างบนห้องนอนของเราเลยกันละกันนะครับ ก็ทำการวางเรียงกันไปตับไปได้เลย ซึ่งวางอย่างดีเนี่ยเอ่อวางสักสิบห้าอันก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำการวางยาวไป สิบห้า อันอย่างเนี้ยวิธีการเช็คนะครับก็คือทำการกดคู่แบบนี้มันจะสามารถเช็คแต่ในเรื่องของจำนวนได้เหมือนกันนะ สิบห้า ก็ต้องวางให้อยู่ตรงนี้โอเครับทราบ โอ้รู้สึกว่าตอนนี้จะมีการบอกว่าพร้อมให้เลือกพิมพ์แล้วนะครับ ก็คือเวลาที่เราทำการเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยในเรื่องของประตูเนี่ยมันจะมีการสะสมเก็บไปเรื่อยๆแล้วมันจะสามารถรับในเรื่องของสารพัดคนใหม่หรือว่าจะเป็นเรื่องของไอเทมอันใหม่เนี่ยเข้ามาได้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูซิเลือกพิมพ์เขียวมา โอ้โห มีคนมาสองคนนะครับ แต่ว่าคนซ้ายเนี่ยไม่เอานะ คือผมจะพยายามเลือกคนที่มันจะมีเรื่องของความชอบที่แบบเป็นสายเฉพาะเจาะจงจะดีกว่าที่แบบเป็นสายกระจายแบบนี้นะครับนิสเบตงั้นเหรอ เป็นการวิจัยแต่ว่าเรามีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวผลมากรู้ที่เป็นอาหาร แล้วก็จะมีเรื่องของตัวพิษที่เป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เราต้องทำการเลี้ยงด้วยนะครับ อเอาเป็นไข่พิบมากันแล้วกันนะครับ เพราะว่าไข่พิบพวกเนี่ยมันจะสามารถโตกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่จะสามารถใช้งานประโยชน์ได้แบบสูงสุดมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ขอเอามาเก็บเอาไว้ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็หากว่าเรามาดูข้อมูลของตัวไข่พิบเนี่ยมันจะมีการบอกด้วยนะครับว่ามันจะมีเรื่องของการฟักตัวอยู่ด้วย ก็คือถ้าหากว่ามันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันจะสามารถฟักตัวออกมาได้ แล้วก็มีการบอกด้วยว่ามันจะมีการเพิ่มเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ cycle ก็คือเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยอีกประมาณสัก ยี่สิบ วัน มันก็จะโตออกมากลายเป็นตัวสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถเอามาเลี้ยงกันต่อได้นั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เราก็ปล่อยไปก่อนกันละกันเนอะ แล้วก็เข้าไปได้เป็นไงบ้างอ่ะตอนนี้ก็เริ่มมีการวางตัวกระถางอ่ะกระบะเพาะปลูกไปที่เรียบร้อย ซึ่งสิ่งที่ผมจะปลูกนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของตัวเมล็ดอันนี้นะ เมล็ดมิลวูดก็คือเป็นเมล็ดที่เราสามารถเก็บเกี่ยวเป็นอาหารได้ เราก็ทำการสั่งปลูกไปนะครับ แต่ว่าเวลาปลูกแต่ละครั้งเนี่ยต้องมีการใช้ในเรื่องของตัวเมล็ดด้วยนะ ซึ่งเมล็ดของตัวเจ้าตัวต้นนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ มันจะเป็นเมล็ดมิลวูดเราก็สามารถให้คนงานเนี่ยทำการหยิบมาปลูกได้ แล้วก็ทำการคัดลอกการตั้งค่าเพื่อที่จะตั้งค่าให้เหมือนกันทุกต้นแบบนี้นะครับ โอเค ทำการสร้างตัวกระบะเพาะปลูกของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้ง สิบห้า แปลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เราก็ทำการทำการคัดลอกการตั้งค่าเนี่ย แล้วก็ทำการตั้งค่ามันเหมือนกันทั้งหมดแบบนี้นะครับ เพื่อให้สารพัดเนี่ยนำในเรื่องของตัวต้นมีไว้มาปลูกนะ แต่ว่าเจ้าตัวเมล็ดของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีไม่พอนะครับ คือถ้าหากว่าไม่พอเนี่ยมันจะกลายเป็นต้นว่างๆไปเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องรอให้สารพัดเนี่ยทำการขุดเจาะเพิ่มเติม ทำการเก็บเกี่ยวเมล็ดมาทำการเพาะปลูกกันต่อไป แล้วก็จะมีเรื่องของอาหารการกินเนี่ยให้เราสามารถดำรงชีวิตกันอยู่ต่อไปได้นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็เดี๋ยวจะทำการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวสิ่งการกินเหมือนกันนะ คือในเรื่องของตัวต้นมีวุ้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอาหารฉุกเฉินในช่วงแรก แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีเมล็ดพันธุ์อื่นที่มันจะให้ของที่ดีกว่า แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันใน part หน้าได้เลยนะครับสำหรับ part แรกนี้ก็ถือว่ากลับมาเปิดประเดิมสำหรับซีรีส์นี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้างนี่ ตรงนี้ก็เริ่มจะเห็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำเกลือเอยมีเรื่องของสลาม มีโซนร้อนๆแบบนี้ ซึ่งเราต้องบุกไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาแสดงให้ดูกันต่อไปใน part หน้าๆนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปพักกันก่อนกันละกันเนอะอ่ะโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน